เหมือนกับหลายคนนั้นที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับสังคม ไม่ว่าจะในสังคมโซเชียล ไม่ว่าในสังคมแห่งการพบปะผู้คนทั้งหลายทั้งปวง ตัวเองก็ไม่ได้ทำคุณงามความดี ตัวเองก็ไม่ได้มีความสามารถ ไม่ได้มีความรู้ ไม่ได้มีจิตใจที่อันประเสริฐ ไม่ได้มีความแบ่งปัน คอยแต่ตำหนิติเตียนสิ่งใดที่เกิดขึ้น ผิดหูผิดตาจากที่ตัวเองมี ที่ตัวเองรู้ ที่ตัวเองเป็นแล้ว ก็จะถือว่าเป็นสิ่งที่จะต้องหัวเราะเยาะเย้ย จะต้องตำหนิติเตียนถากถาง บุคคลประเภทนี้เป็นบุคคลต่ำ ไม่ควรให้คุณค่า ไม่ควรให้ราคา เพราะบุคคลประเภทนี้ถ้าเราให้ความสำคัญ ก็จะเท่ากับปิดโอกาสไม่ให้เรานั้นได้สร้างบารมี ไม่ให้เรานั้นได้มีความ ไม่ได้มีความเข้มแข็งในจิตใจ ไม่ได้ทำประโยชน์ให้กับสังคม ดังนั้นเราจึงต้องเป็นผู้ที่มีความมั่นใจในตัวเองว่าสิ่งที่เราทำนั้นเป็นสิ่งที่ดี สิ่งที่เราทำนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นประโยชน์ และเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้คนเขาได้รับประโยชน์ได้พ้นจากความยากลำบากทุกข์ทรมาน เราก็จึงต้องเป็นผู้กล้าแสดงตัวแสดงตนแสดงออกเพื่อจะได้เป็นสัญลักษณ์ให้กับคนทั้งหลายทั้งปวงที่อยากจะเป็นคนดีที่อยากจะทำความดีได้